สวัสดีครับพีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
อ่ะครับขออนุญาตถอดแมสก่อนนะหลายชั้นเหลือเกิน
ก็โอ้โห นานนะที่เราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าช่วงนี้สินค้าใหม่ๆเข้ามานี่ถือว่า ไม่ค่อยเยอะนะพีเตอร์นะ
ใช่ไม่ค่อยเยอะแล้วก็บางรุ่นนะที่ขายดีขาดช่วงไปสักหน่อยนะ
ใช่ อาจจะเป็นอย่างว่าครับหนึ่งเลยก็คือวิกฤตโควิด2มีสงครามอีก
ฮะ โอ้โหกระทบกันไปทุกหย่อมย่าเลยนะฮะ
นะฮะ ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีมาแล้วฮะ ต้องบอกว่าค่ายโดบนี่ นะครับ ได้ออกรุ่นใหม่ล่าสุดพีเตอร์
บอกเลยว่ารุ่นนี้มาสำหรับตอบโจทย์ความต้องการที่หลายคนสอบถามมาแล้วก็เอาจุดด้อยของรุ่นต่างๆมาเป็นรุ่นนี้เลยนะพี่ช้าง
ใช่
นะฮะ
ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Dope Elegance Pro พีเตอร์
โอ้โห
ต้อง
ตัวนี้
บอก
ตอบโจทย์หลายหลายเรื่องเลยนะ
คือเรื่องแรกเลยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยพลังเสียงมหาศาลเลยนะ
ฮะ
พลังเบสนี่ต้องบอกว่าอย่างมันน่ะนะพีเตอร์
โอ้โห ถูกต้องเลยพี่ช้างเพราะว่าตัวนี้กำลังขับเขาถึง120
ฮะ
วัตต์ RMS นะ
ใช่ คือสายปาร์ตี้สายมันๆสายเอาแบบฟังสนุกสะใจนะ พลังเสียงแน่นๆนี่
ฮะ
โอ้โห ตัวนี้สุดว่าสุดๆเลยนะ
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็ฟังก์ชันอัดแน่นมาเลยที่ว่า แก้จุดบอดของรุ่นก่อนๆนะ
ครับ
ของแบรนด์อื่นๆ
ใช่
ตัวนี้มารวมอยู่ในตัว Dope Elegance Pro ตัวนี้เลย
อ่ะมันจะมีอะไรเจ๋งๆปีเตอร์บอกมาเลยนะครับ
อ่ะมีอะไรบ้าง นี่อาจจะมองไม่ชัดเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังกันแล้วกัน
ครับ
นะฮะก็ตัวนี้ออกแบบมานะฮะ
นี่ฮะ
นี่อาจจะไม่ชัดนะ นี่ตัวนี้ออกแบบมาเป็นแบบลำโพงแบบ3ทางนะพี่ช้าง
นี่ฮะ ครับ
3ทางด้วย Active Filter ด้วย
โอ้โห
ก็คือเป็นแบบ Bi-amp นั่นเอง
ครับ
Tri-amp โทษที Tri คือ3นะก็คือว่ามีเสียงเบสเสียงกลางก็เสียงแหลม
ครับ
เป็น Class D แบบ Tri-amp DSP ด้วยนะฮะ
ครับ
กำลังขับรวมอยู่ที่120 วัตต์ RMS นะ
120 วัตต์นะครับ
ตัวนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างวูฟเฟอร์ขนาด6นิ้วเลย
6 นิ้วนะ
1ตัว
ครับ
แล้วก็ mid-range หรือว่าเสียงกลางนะ3นิ้ว2ตัว
2 ตัว
แล้วก็ silk dome tweeter ขนาด1นิ้วอีก2ตัว โอ้โห
แค่ ระบบ
นะฮะ
ลำโพงนี่ก็ถือว่า โอ้โห เจ๋งกว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมาเลยนะครับ
ใช่แล้วตัวนี้นะฮะนี่เลย with active filter นะไม่ใช่ passive นะ
ครับ ใช่
active ก็คือพูดหน้าคือมัน แบ่งแยกความถี่ก่อนแล้วค่อยไปภาคขยายแล้วก็ออกมาลำโพง นะครับตัวนี้ก็ลำโพงมีถึง5ตัวเลยนะ
ครับ
เป็นแบบ bass reflex นะตัวนี้
ฮะ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ครบครันเลยนะตัวนี้คือเขาออกแบบมาก็มีตัวเรียกว่า wireless charging ให้ด้วย
มี Wireless Charging Wireless Charging ก็คือคุณผู้ชมสามารถเอาโทรศัพท์ที่รองรับ
เอา
ฟังก์ชันการชาร์จแบบไร้สาย
wireless charging วาง
วางที่ตัวลำโพง
ก็ชาร์จได้เลย
มันก็จะชาร์จได้เลย
ใช่ฮะแล้วก็ตัวนี้มีเรียกว่าฟังก์ชันเชื่อมต่อบลูทูธแบบง่ายๆคือมี NFC นั่นเอง นะครับแล้วก็
นะครับ
สามารถปรับทุ้มแหลมได้อยู่แล้วอันนี้ basic นะ
ครับ
ครับแล้วจุดเด่นเด็ดอีกตัวหนึ่งก็คือแก้ปัญหาเรื่องว่าชาร์จไฟแล้วฟังไม่ได้ตัวนี้เป็นแบบชาร์จไฟแบบ AC เลย
คือมีปลั๊กเสียบเลย
เสียบปลั๊กไปฟังไปได้
ครับ
มีแบตเตอรี่ในตัวนะนี่เลยนะครับก็ขนาด 7,400 มิลลิแอม
ครับ
นะครับก็เล่นได้ก็ประมาณถึง8ชั่วโมงนะ
8 ชั่วโมง
นะครับแล้วก็ตัวนี้
นะครับ
ภาคจ่ายไฟเขาเป็นแบบ switching ด้วยพี่ช้าง
ครับ
นะครับแล้วก็ไซส์ขนาดพูดตรงนี้เลยแล้วกัน
ฮะ
นะเดี๋ยวให้ดูตัวจริงนะครับก็ ความกว้างด้านหน้านะก็ 39.5 เซน
ครับ
นะครับแล้วก็ ลึกด้านหลังนะครับ19 เซนแล้วก็สูง 21.5 เซน
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้น้ำหนักถึง 5.7 กิโลเลยนะ
5.7 กิโลนะครับ
นี่ครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อแบบว่า TWS ได้ด้วย
แบตเตอรี่ที่บรรจุมาภายในตัวเขานี่ขนาดกี่มิลลิแอมครับ
7,400 มิลลิแอมป์พี่ช้าง
7,400 มิลลิแอมใช้งานได้เมื่อกี้ที่พีเตอร์พูดไปก็คือ
ประมาณ8ชั่วโมง
8 ชั่วโมงนะ ที่ความดัง
อ่ะ 50%
50% นะครับนะฮะ
นะครับแต่ถ้าอยากฟังนานกว่านั้น มันมีปลั๊กเสียบให้ครับพี่ช้าง มาดูตัวจริงเลยดีกว่านะ
นี่ครับ
นี่ผมถอดออกมาแล้วแหละโอ้โห
นี่ครับ นี่คือตัวจริงเขา ดูขนาดซะก่อน ตัวเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า แน่นอนต้องมีคนถามได้ว่า ไซส์เขาขนาดไหน ถ้าเทียบกับ ตัว Marshall Stanmore ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนอยากเทียบ แต่ผมเอาแค่ไซส์นะ ผมไม่พูดถึงเรื่องเสียงนะ หน้าตาท่าทางผมว่าน่าจะ
ใหญ่อ้วนกว่า
ใหญ่อ้วนกว่านะครับ
ใช่
นะฮะ แต่ บอกเลยว่าตัวนี้นี่สุดยอดของพลังเสียงเลยพีเตอร์
โอ้โหหนักนะเกือบ6กิโลนะ
ใช่ มีสายนะครับ
สายแล้วก็นี่ bass reflex ขนาดใหญ่เลย
นะครับ
นะเพจ
พี่บอสไปช่วยพีเตอร์ยกหน่อยนะ นะครับ เดี๋ยวให้น้องบอสช่วยยกนะครับ detail รายละเอียดที่ตัวลำโพงนะ
นี่
อาจจะเห็นเลยครับว่านี่ฮะหนึ่งเลยเนี่ยจะมีปุ่มปรับนะ
ใช่ก็
volume ทุ้มแหลม
volume ปรับทุ้มปรับแหลมแล้วก็เสียบ USB เล่นเพลงได้นะ
ครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็มีฟังก์ชันที่ว่า wireless charging อยู่ฝั่งนี้นะสัญลักษณ์ตรงนี้วางสมาร์ทโฟนที่รองรับ
ครับ
wireless charging ตรงนี้
ครับ
สำหรับเชื่อมต่อแบบ NFC นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็มี indicator บอกนะฮะระดับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็บอกโหมด
ครับ
input ก็คือเป็น Bluetooth หรือว่า AUX in นะครับปุ่ม power อยู่ตรงนี้เลยครบด้านหลังหน่อยด้านหลังหน่อย
นะครับ
อ่ะน้องบอสถือให้ละสบายเลยเนี้ย
นี่ฮะ
นี่ เห็นไหมพี่ช้าง
ครับ เป็นช่องเสียบนะ AC adapter นั่นแหละ
ใช่นี่มี
ช่องเสียบไฟนะครับ
สายมีแถมให้เลย
ครับผม
นะครับแล้วก็สาย input 3.5 นะมีแถมไปแค่นี้นะครับนี่
ครับ
อ่ะโอเคละ
ตัว body นะฮะ ก็
มีสีเดียวนะ
มีสีเดียวแล้วก็ตัว body ก็คือข้างในเป็นไม้
MDF
ใช่ แล้วก็หุ้มด้วยหนังนะครับ
ใช่ครับหนังไวนิลนะหนังเทียมนะครับ
นะฮะ ใช่นะครับ นะฮะ ก็แน่นอนนะ ฟังก์ชันสเปคทุกอย่าง มีคนถามว่า เอ้า ไม่มีฟังก์ชัน True Wireless เหรอ
อ่ะตัวนี้ก็เชื่อมต่อได้นะพี่ช้าง นะฮะก็
True Wireless ไม่มีนะพีเตอร์
อ่ะตัวนี้ไม่มี True Wireless นะโทษทีนะไม่มีนะครับ
ครับผมคือบางท่านบอกว่าซื้อไป2ตัวเชื่อมต่อกันแบบไร้สายได้ไหมตัวนี้ไม่มีนะ
นะ ใช่ครับแต่ว่าตัวนี้เขากำลังฮิตกันเลยนะพี่ช้าง
ครับ
สำหรับท่านใดที่อยากร้องคาราโอเกะเขามีชุดมิกเซอร์หรือว่าชุดมิกเซอร์เล็กๆอ่ะก็สามารถเชื่อมจากมิกเซอร์แบบสายนะเข้าไปออกเป็นแบบ2ตัวได้
ครับ
นะครับก็ลอง adapt ดูแล้วกันกำลังฮิตกันเลยนะฮะ
ครับ นะฮะ ก็ตัวนี้ก็คือ ย้ำรุ่นอีกครั้งหนึ่งก็คือ Dope Elegance Pro
ครับผม
กำลังขับ 120 วัตต์พีเตอร์
โอ้โห
ทีนี้เรื่องของพลังเสียงเนี่ยเป็นยังไงพีเตอร์อธิบายบุคลิกเสียงเขาหน่อย
บอกเลยนะบุคลิกเสียงตัวนี้นะก็คือเขามีลำโพงมาถึง5ตัวนะพี่ช้าง
ครับ
เสียงร้องหนาๆเลยเสียงกลางขนาด3นิ้ว2ตัวนี่
ครับ
บอกว่าเสียงร้องอิ่มๆเลยนะ
ฮะ
ก็คือเราก็มิติเบสของวูฟเฟอร์ขนาด6นิ้วนี่ลงตัว
ครับ
balance กันดีเลยแล้วก็เสียงความใสของเสียงแหลมนี่ว่า
ฮะ
ค่อนข้างจะไว นะฮะเหมาะสำหรับปาร์ตี้ outdoor เหมาะมากๆเลย
ใช่นะครับ
นะครับถ้าสายแบบสายตืดสายสนุกสนานนะ
สายปาร์ตี้สายนั่งดื่มนะ
สายเพื่อนเยอะ
สาย กิจกรรมแบบว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยพกตัวนี้ไปเนี่ยตัวเดียวตั้งอยู่หน้าห้อง ล้อมวงกันนี่โอ้โหโจ๊กกันทั้งคืนสบายๆเลย
แล้วที่สำคัญพี่ช้าง
ครับ
ตัวนี้มีวงจร DSP เปิดสุดเสียงไม่พร่าเลย แน่นมากๆอะอัดสุดมาแล้วฮะ
ใช่นะครับ
โอ้โหถือว่าตอบโจทย์เลยนะตัวนี้ประทับใจเลยนะฮะ
นะครับ ใช่นะฮะเดี๋ยวจะมาลองฟังกันหน่อยดีไหมนะว่าเสียงเขาหน้าตาเสียงเขาจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม อ่ะ นะครับ
อ่ะมาลองฟังกันดูฮะว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงนะครับ
อ่ะลองเลยแล้วกัน
ครับผม
We're in a room that's filled with thousands of glass figurines across the floor. If we break one, we'll trigger something horrible. Then we're in another room, our hands are tied, we're on a string. Just one wrong move will drop us down and melt us into lover's stew. Can we get out of this? Can we break out? If we don't even know how we got here.
เป็นไงฮะพีเตอร์
โอ้โห
นี่ขนาดเปิดเบาๆนะ
เสียงนี่แบบว่าแฝงด้วยพลังเลยนะ
คือใครที่ชอบลำโพง
ฮะ
ที่ต้องบอกว่าพลังเสียงจัดๆมันๆสะใจนะเปิดแล้วตอบสนองความแรงที่ตัวเองอยากได้พีเตอร์ Dope Elegance Pro ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมาก
ใช่ครับแล้วก็ความถี่ต่ำที่เขาทำได้เบสได้ถึง50 เฮิร์ตซ์นะ
ใช่นะครับ
โอ้โหแล้วก็เสียงทรงพลังมากเลยขนาดเปิดเบาคือว่ามัน power amp กำลังวัตต์เขาสูง
คือต้องยอมรับว่า
จะรู้สึกว่ามีพลังสำรองนะ
ครับ คือนี่เป็นมิติใหม่ของ Dope นะ
ใช่เลย
ปกติค่าย Dope ทำลำโพงออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่สเกลประมาณสัก
เล็ก
40-50 วัตต์
ๆใช่
นี่คือตัวแรกของเขาครับที่ เอามาถึง 120 วัตต์
120 วัตต์เลยนะ
ใช่
บอกว่าโอ้โห คม
มันมากพีเตอร์บอกเลยครับมันจริงๆ
อ่า
แล้วก็เป็นเหมือนตู้เพลงพกพาได้เลยนะตัวเนี้ย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับ ก็
อ่า
กำลังขับนี่ 120 วัตต์นี่ โอ้โห
โอ้โห
ทั้ง indoor outdoor นี่เอาอยู่สบายๆนะครับ
ประทับใจมากฮะ
ราคานะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 8,990 บาท นะครับ
ของแท้รับประกันศูนย์1 ปีนะ
ครับผมนะฮะ
นะฮะ
แบตเตอรี่มีปัญหาหลังจากหมดประกัน
อ่า
นะ AppAccThai ของเราก็มีบริการรับเปลี่ยนแบต ส่วนราคาการเปลี่ยนแบตเนี่ยก็ค่อยว่ากันณตอนนั้น
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับนะฮะแล้วก็ ต้องประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่า AppAccThai ของเราเนี่ยรับเปลี่ยนเฉพาะแบตนะครับ ไม่ได้รับซ่อมวงจรหรืออาการเปลี่ยนดอกลำโพงไม่ได้ทำอย่างนั้น
ใช่ ใช่ฮะ
รับเปลี่ยนแค่แบตแล้วก็ไม่ได้ขายแบตเตอรี่แต่รับเปลี่ยนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าคือเราเปลี่ยนแล้วก็เรา
นะฮะ
test ให้
ใช่
ถ้าขายไปเผื่อบางทีบางท่านยังไม่มีความชำนาญอะไรเงี้ย
ครับ
โทษแบตอย่างเดียวเลย
นะฮะ
รับเปลี่ยนให้แล้วมีประกันให้ด้วยนะ
ใช่
ครับผม
สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วครับสำหรับ Dope Elegance Pro ตัวนี้
ครับผม ครับ
บอกเลยครับว่าสายมันนะฮะสาย ต้องการ พลังเสียงหนักๆแรงๆถึงอกถึงใจ Dope Elegance Pro ตัวนี้ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนนะครับ
ครับแล้วก็พกไปบอกเลยว่าราคานี้ไม่อายใครแน่นอนกล้าพูดเลย
ใช่ ครับผมนะฮะ
นะฮะกับแบรนด์ดังๆนะ
ใช่สินค้าพร้อมจำหน่ายนะครับนะฮะสนใจก็สั่งซื้อได้ไม่ว่าจะทาง
ฮะ ครับผม
LINE แอดร้านหรือทาง
ครับ
Facebook
นะฮะ
นะครับหรือว่า อะไรล่ะ เข้ามาที่หน้าร้านก็ได้ นะครับ
นะครับมี ดูว่าตัวให้ทดลองฟังเผื่อบางท่านอยากเทียบ
ใช่ สำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะ
ครับผม
มีบัตรเครดิต อยากจะผ่อนบัตรเครดิตนะก็ตัวนี้เรามีบริการผ่อนบัตรเครดิต 4 เดือน
0% ให้ด้วย
จริงๆการผ่อนบัตรเครดิตเนี่ยคือ
นะฮะ
0% 4 เดือนเนี่ย ทักมาทาง Facebook ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าอยากจะขอผ่อนตัว Dope Elegance Pro 4 เดือนผ่านบัตรเครดิต เดี๋ยวน้องเขาทำรายการ
ทำลิงก์
ผ่าน inbox บน Facebook ให้
ทำลิงก์ให้ท่านก็ไปกรอกข้อมูลเอง
ใช่
อ่า
นะครับนะฮะก็มีบริการผ่อน
อ่า
0% 4 เดือนผ่านบัตรเครดิตทุกชนิด
ครับผมวีซ่ามาสเตอร์การ์ดนะ
นะฮะ ใช่นะบัตรอื่นไม่ได้รับนะคือหมายว่าคือบัตรเครดิตมันจะมีแค่วีซ่ากับมาสเตอร์การ์ด
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็ท่านที่สนใจอยากผ่อนก็ ติดต่อมาทาง Facebook ได้เลย เดี๋ยวน้องก็ทำรายการให้
ครับผม ครับ
นะครับ ก็สำหรับท่านที่ อยากสนใจแบบเก็บเงินปลายทาง เราก็ส่งทั่วประเทศ
อ่ะนะครับ
นะครับแล้วก็ย้ำอย่างหนึ่งการซื้อสินค้าออนไลน์นะ
โอ้โหนี่คือแบบลูกค้าโทรมาบ่อยมากเลยนะ
ใช่ โดนเทโดนแกงเยอะมากนะครับ
โดยเฉพาะแบรนด์ดังๆนะโดนละแบรนด์ดังๆพันกว่าบาทเนี่ย
ใช่นะครับ ก็ฝากนิดนึงสำหรับการซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มต่างๆ
นะฮะ
ก็
ใช่
ตอนนี้เนี่ยสินค้า ไม่ตรงปกสินค้าปลอมมันเยอะนะครับ อย่าเห็นแก่ราคานะ
ใช่ครับ
ผมย้ำพยายามซื้อกับร้านที่ท่านเช็คเครดิตเขาได้
อ่ะถูกต้อง
นะครับ เพื่อ จะได้ไม่โดนหลอกนะ เพราะว่าบนออนไลน์ทุกวันนี้โอ้โหหลอกลวงกันเยอะมากนะครับ
ใช่ครับ รูปของแท้นะแต่ของที่ให้ไปไม่เกี่ยวกันเลย
ครับ ใช่นะครับ
อ่ะ
นะก็สำหรับร้าน AppAccThai ของเราก็เปิดมา 10 ปีแล้ว
10 ปีแล้ว
นะครับก็
นะ
เชื่อว่าเป็นที่ไว้วางใจแน่นอนนะครับ แล้วก็เราก็มีหน้าร้านมีตัวตนติดต่อได้ตลอดนะ
ครับผม ครับผม
ครับนะฮะก็ สำหรับท่านที่ เป็น ลูกค้าอุปการะคุณของเรามานานก็กราบขอบพระคุณสำหรับลูกค้าใหม่เนี่ย
ใช่ครับ
ที่ตัดสินใจจะมาซื้อแล้วไม่มั่นใจกับร้านเราบอกได้เลยฮะสบายใจได้
ก็ย้อนดูรีวิวได้นะ
ใช่
หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆที่พี่ๆเขาคอมเมนต์ไว้
ใช่ครับนะฮะแล้วก็
นะฮะเพราะว่าสินค้าเราโพสต์ไว้หลากหลายรุ่นเลย
ใช่นะครับ
นะครับผม
แล้วก็ที่ผ่านมาถ้ามีอะไรที่ทำให้ผิดพลาดประการใดก็ทีมงานเราก็ขอกราบขออภัยด้วย
ขออภัยด้วยกัน อ่ะครับผมซึ่งก็มีบ้างนะ
นะครับนะฮะ ใช่นะครับนะฮะบางทีเรื่องความ
ครับผม
ไม่เขาเรียกเข้าใจผิดมันก็มีอยู่
ใช่
นะอาจจะ อะไรล่ะเขาเรียกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบางครั้งมันเข้าใจไม่ตรงกัน แต่ว่าทุกอย่างก็เคลียร์หมดนะพี่เตอร์
ใช่ครับ ใช่เคลมหมดครับก็คือเรารับผิดชอบหมดนะถ้าแบบว่าของเคลมของมีปัญหาอะไรเงี้ยบางทีอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างบางทีศูนย์ที่เขารับเคลม
นะฮะ ครับ ฮะ
มันต้องใช้เวลา
ครับ
บางทีบางรุ่นสินค้ามันหมดต้องรอสินค้าล็อตใหม่มามันจะนานหน่อยอะไรเงี้ย
ครับนะฮะ
นะฮะก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
ครับผมนะโอเควันนี้ผมกับปีเตอร์ต้องขออนุญาตฝากตัว
นะฮะ
Dope Elegance Pro รุ่นใหม่ล่าสุด
ครับผม
นะครับลำโพงพลังงานพลังเสียงมหึมามันสุดๆเลยนะครับ
ฮะ ครับผม
โอเควันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ